สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนั่นเองคือ Roblox Map Build a Roller Coaster เราต้องไปซื้อ track ซื้อ track กลับมาที่สวนของสวน เพลงมันแบบปลูกผักชัดๆเลยอะแป๊บนึงปิดเพลงได้ไหมเนี่ย มีปุ่มไหม ปุ่ม ไม่มี ฮัลโหล อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ ปิดเพลง yeah แล้ว อ๋อ เลือกอันนี้ โอเค มันแบบปลูกผักชัดๆเลย แต่ว่าอันนี้คือ สร้างรางรถไฟ yeah โอ้ฝนตก มันต้องมี มันจะมีระบบ mutation แน่นอน มั่นใจเลย มีฝนตกเลยเนี่ย ฝนตก บึ้ม ถอยหลัง ถอย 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 เออเดี๋ยว โอ้โห ทำไมบ้านนั้น เราขี่ของคนอื่นได้ด้วย ระหว่างรอของเรา 30โอ้ โอ้ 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 อะไรคือสีฟ้าฟ้า What is สีฟ้าฟ้า1,000ละ10,000ละ ครับ เราเกือบอัปเกรดได้แล้ว มันต้องใช้หมื่น เราต้องมี turn track แล้วก็ bump track โอ้โห โอ้ เล่นของคนอื่นรวยเลย รวย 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 รวยร้อยล้าน รวย Let's go <coughs> ฟาร์มตังฟาร์มง่ายเดี๋ยวแค่มาเล่นของคนอื่นแค่นี้ก็ได้ตังค์เป็นหมื่นแล้ว มาก็สีฟ้าคืออะไรอะรถพัง ไปซื้อ track ต้องซื้อ turn 1 2 3 1 2อัปเกรดได้ละ ต้องวางเหรอใช้นี่ นี่ เราจะแปะ bump track แปะไว้ แปะใช้นี่ bump track แล้วก็อัปเกรด มันจะหายไหมไม่หายอย่าโอเคดีดีดีซื้อของใหม่ได้ climb กับ jump track ไม่มีตังค์เลย แล้วก็หมุน หมุน แล้วก็ขึ้น แล้วก็หมุน โอเคเดี๋ยวซื้อ50,000ไม่มีตังค์มาเล่นสวนสนุกของเรากันเถอะ Ish Ish Let's go ได้ตังค์1,000ละ1,000 1,000 2,000โอเค โอเค track track ซื้อ ความ track เพิ่ม ปั๊ม track ด้วย ปั๊ม track ครัไม่ได้ ซื้อ turn ซื้อให้หมดเลย กลับมาที่รางรถไฟ เราจะวาง เสร็จละ โอ้ย ทำไมมันมีเสียงบ้องด้วย ใช้ทุกอย่างที่มี ไปต่อ ไปต่อ 4,000 ไปซื้อของเพิ่ม What Straight track Climb track แล้วก็นี้ ไปเล่นของคนอื่นดีกว่า ของบ้านนี้บ้าง เหมือนเขาซื้อขยายนะ ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย ไม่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 จะเล่น จะเล่น เบิร์น ได้ตังค์แค่ 21 เลย ตังค์แค่หลักสิบ เออ แต่อย่างน้อยก็ได้ละกัน เอ๊ะ มี gear shop ด้วยเหรอ เอาเกียร์ไปทำอะไรอะ What? เออเละ แป๊บหนึ่ง มาดูก่อน เกียร์เหรอ มี decorate ด้วย การตกแต่ง แกลิโอ อ๋อ สามารถเพิ่มความเร็วของ track cart สุ่มได้ด้วย สุ่ม แล้วก็ craft ของ low track ต้องใช้ climb 2 แล้วก็ winch long climb track straight 1 กับ climb track 2 แล้วก็ winch ไปเล่นของตัวเองก่อนดีกว่า เหมือนมันจะเป็นการแบบรอแล้วก็ค่อยมาเก็บตังค์ด้วยการมาเล่น ยิ่งเป็นของหายากก็น่าจะยิ่งได้ตังค์เยอะ นี่10,000ละ ว้าว ว้าว ดูถึงพันเลยอันนั้นอะซื้อ track jump track ตรงนี้มาขาย climb bump turn โอเค เราก็จะลบอันนี้ build วาง hello ว่าง ว่าง ได้แค่นี้ Let's go. Give you ฮะ ฮะ ใครส่งอะไร Give you full permission for แปลว่าเราสามารถไปเล่นแต่เขาก็ยกเลิกไปแล้ว อะไรเนี่ย 10,000ละ 20,000เรามีตัง 20,000 เล่นของคนอื่นดีกว่า 90 88 25เหมือนน่าจะใช่นะ ถ้าเกิดเล่นของคนอื่น จะได้ตังค์น้อยทำไมเสียงมันดังจังเลยอ่ะ แล้วรางมันเปียกด้วย <laughs> เราจะไม่ รถรางมันจะไม่หลุด จากราง ตก โอ้ช่างมันเถอะ My God 250,000ในการอัปเกรด What the โว้ โว้โว้ ติด โอ้ย ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลย ไปเร็วเกิน กดไลค์ให้เลย ก่อน น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะ ขยาย ขยาย เย้ ขยายละ แล้วก็ไปดู track jump track ขาย1 climb 1อ๋อ 4เลยเหรอ วะ ลบทุกอย่าง ลบ เราจะสร้างสวนสนุกที่มันลงได้ แต่ว่ารางมันกลับด้านนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก <laughs> วางหมดแล้วนั้น แล้วก็ ขึ้นไป ทดสอบดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า โอเค bump track โอเค โยก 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 ถ้าจะต้องลด speed ด้วยนะ ตอนขึ้นตรงจัมป์อ่ะ ไม่เป็นไร jump track ดูเป็นปัญหานะ เพราะมันทำให้ มันโยก หรือว่าเราต้องไปแบบ speed แบบปกติอะ ห้ามเปลี่ยน ห้ามเปลี่ยน แบบนั้นอะ ปึ๊บ มันต้องห้ามลด speed มันต้องไปแบบคงที่ แล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นอย่างเดียว แล้วก็ลง ลง ลง แล้วก็หมุน หมุน 360 องศา แล้วก็หยุด โอเค มาดูของ climb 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 bump turn โอ้ย turn track turn มันลงได้นะ มันลงได้ มันลงได้ อันนี้ของฝั่ง แล้วก็ ทำไมมันยังอยู่บนนั้นน่ะ รถรางอะ ระเบิด แล้วก็ turn climb track กลับหัว แล้วก็ต้องการ straight track มันจะได้แบบไม่มีปัญหาอะไร มันจะได้ไม่โยกเยก ซื้อมาหนึ่ง ต้องการแค่หนึ่งเท่านั้น <laughs> เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้สิ เอานี้ออก เอานี้ออก โอเค คิดอะไรออกละ คิดอะไรออก วางได้แค่10ราง ต้องอัปเกรดก่อน ถึงจะสามารถวางเพิ่มได้ Let's go อันนี้ก็คือ Restock ฝนตกฝนตกฝนตก เราไม่ต้องซื้อ jump track หรอก bump track turn นิดหน่อย แต่ก็วางเพิ่มไม่ได้เลยนี่เนาะ อันนี้ก็คือสวนสนุกแบบปัจจุบัน ของตอนนี้ เอาออกเลยได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็น bump track น่าจะดีกว่า แม้มันจะให้ตังค์เยอะก็ตาม แต่มันก็ให้ตังค์เยอะนะ หมุนได้ไหม หมุนมันแย่กว่าเดิม คิดออกละ วาง jump track 2อัน มันจะได้ไม่มีปัญหา แล้วมันก็ให้ตังค์เยอะด้วย มานี่ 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 มาไหน ไม่รู้ remove อันนี้ แล้วก็ jump track แปะ แต่หมุน มันก็จะเป็นคล้ายๆกัน ก็จะชืดมันก็คือ bump track แต่ราคาแพงกว่า มันให้ตังค์เยอะกว่า นะฮะ เราลบ straight track เป็น bump ให้หมดดีกว่า มันจะได้ money money อ๋อ ตรงนี้ ระหว่าง turn กับ bump อะไรแปะกับ what เอาเดี๋ยว bump track มันยาวกว่า straight track นี่นา เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันยาวกว่า เอาละ ไหนก็ มันสูงจนมองไม่เห็นเลย อ่ะเลี้ยว เลี้ยว แปะ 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 แปะไม่ได้ What? โอเค ขึ้นไป จะทดสอบดูด้วยว่า ไอ้ jump track กับด้านนั้นมันใช้งานได้หรือเปล่า ไม่รู้ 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 ชึบ ได้ มันได้ ได้ มันใช้งานได้ Let's go ก็ สวนสนุกนี้ ไม่ใช่สวนสนุกหรอก มันก็คือ อะไรอะ คืออะไร <laughs> คืออะไร รถไฟเหาะ นี้ อู้ 100,000แล้ว เพิ่งเห็นว่าตัง100,000แล้ว โอเค แล้วเราก็สามารถไป ซื้ออุปกรณ์อะไรตรงนั้นได้ พวก wrench ที่มันสามารถทำให้ track เร็วขึ้นได้ ขอซื้อ wrench golden wrench อ๋อ มันไม่ใช่ upgrade speed มันคือเพิ่มตังค์ ทำให้ตังค์แบบได้ตังค์เยอะขึ้น โอ้ my god เป็นละ อ๋อ มีหมื่นอยู่ แต่เป็นล้าน แฟลกเป็นล้านเลย โอ้ my god dirt dirt ดิน ก็คือดิน ชูบอ๋อ มันใช้ได้แค่ 5 นาทีฮะ wrench พวก wrench เนี่ย ปล่อยไว้นะ นั่นแหละ My god การที่จะ craft ของก็ต้องใช้ตังค์150,000 โอ้ my god ก็เอาเป็นว่าคลิปจบเพียงเท่านี้ไม่ได้ตอนแรก goodbye กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย